หค่ะข้าวเมือคอลเลอสีดํายวมหลกให้ดีเลย้มย้มลสีเหลืองใหเยาลย้ลสีเหลืองในส่วน g r สีเขียว g e e g r e n สีเขียว pink p i สีชมพู pink pink สีชมพู red r อ n g นสีส้มราว b ราว n สีน้ำตาลปอปป p อปสีม่วง Blue of สตาร์ดิ้สีฝาน้ำเงินสีแ l a c กสีดำสีดำ I want to change t to one by one What color is it? ่าา What color is สีอะไรครับย้หล่อเก่งมากเลย What color is it สีอะไรครับ Green สี ขวของฟ้าเราก็เลยอินสิอ๋อแ่แอ้เร่งส้มอันชันาก็เลยอิสิพิ้์สีชมพูเก่งมากเลยเราอนสจีน่เสีแดงเก่งมากเลยาคสของฟ้าป๊อ๊อ